สวัสดีเชิญจ้า สวัสดี สวัสดี
แม่คะ ค่ะถึงแล้วคาถาเคลื่อนย้ายได้ผลดีมากเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงสบายมาก รักแม่เหมือนกัน อ้าว โทรศัพท์หนูทำไมทำแบบนั้น
เครื่องมือแบบนี้ที่นี่ไม่อนุญาตให้ใช้
แต่หนูสัญญากับแม่เมื่อถึงแล้วจะโทรหา
เธออยู่แค่ช่วงทดลอง ที่จริงแล้ว ถ้าเธออยู่ได้ถึงสุดสัปดาห์ฉันก็ทึ่งแล้วล่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะที่เมื่อวานเนี้ย
มอส
โอ๊ย
ขอโทษ ขอโทษ
ขอโทษที่ชนฉันเหมือนกับฮิปโปที่ซุ่มซ่าม หรือขอโทษที่ทำลายการสอบเข้าของฉัน
มันเป็นอุบัติเหตุน่ะ ทั้งสองครั้ง มอส <laughs> มิลเดรด
แม่ถักผ้าพันคอให้เหรอ
ใช่ ทำไมเหรอ
ผ้า คาดเอว เออสีจะเป็นตัวบอกว่าห้องของเธออยู่ทางเดินไหน
โอ้ เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เสียใจด้วยฮอบอเป็นคนตัดสินใจ เห็นผ้าคาดเอวไหม
ค่ะ หมายความว่าไง
มันหมายความว่าเธอได้ที่หนึ่งในการสอบเข้า ดังนั้นเธอเป็นหัวหน้าปีหนึ่ง
ที่หนึ่ง
หรือจะพูดให้ถูกก็คือ เธอแย่น้อยที่สุด แต่ก็ใช่
เก่งมากมอส
พอแล้ว ถึงเวลาเลือกคู่หูของเธอแล้ว
คู่หู
แมวไง
ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นมากเลย ด้วยเหมือนกันได้อยู่กับแมว
ม